Cherry eye ที่เขาเรียกกันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นก้อนกลมๆที่อยู่บนหัวตานะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของต่อมที่มันเป็นหนังตาชั้นที่ 3 ตรงนี้นะคะ มันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่ในการส่งออกซิเจน แล้วก็ส่งสารอาหารนะคะ ผ่านบริเวณของท่อน้ำตา เข้าไปยังดวงตาของเรานั่นเองนะคะ พอเวลาที่มันเกิดการอักเสบมันก็จะเห็นเป็นก้อนกลมๆที่อยู่บริเวณหัวตานะคะ แล้วก็หรือว่าบางตัวก็จะเกาจะคันนะคะ เราก็จะเห็นในลักษณะแบบนั้น แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ได้พาไปพบสัตวแพทย์หรือว่ารีบใส่ collar ให้นะคะ เพื่อป้องกันตรงนี้มันอาจจะเป็นไปได้ก็คือน้องหมาบางตัวเนี่ยอาจจะเอาหน้าถูพื้นจนเกิดเป็นกระจกตาอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้การแก้ไขเนี่ยก็คือการกรีดเพื่อที่จะดันในส่วนของ ต่อมที่มันอักเสบเนี่ยกลับเข้าไปนะคะ เราก็จะแก้ไขกันแบบนั้นตัวที่เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นกันเยอะมากเลยนะคะ ก็คือในส่วนของพันธุ์ชิสุหรือว่า สุนัขพันธุ์เล็ก ๆ ที่เราเห็นกันนะคะ พวกชิวาว่าพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอได้บ้างนะคะ